สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการแนะนำนะครับ การติดตั้ง BEE สิบ นะครับผม BEE สิบ นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะ ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเครื่องบันทึก BEE สิบ นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผม ถัดมานะครับ จะเป็นตัวจอนะครับที่ใช้ควบคุม นะครับ การบันทึกและการสลับภาพนะครับ ตัวนี้นะครับผม ซี แอล เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็ ตัวถัดมานะครับจะเป็น ไมโครโฟนตัวนี้นะครับสำหรับใช้ติดตั้งที่เพดานนะครับ มาพร้อมสายนะครับ ความยาวประมาณ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น กล้องนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น กล้องนะครับ ตัว เอช ดี เก้าห้าหนึ่ง แอล นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เรามาทำการดูด้านหลังเครื่องกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ในการติดตั้ง เราจะต้องทำการ เเสียบสายแลนก่อนนะครับ เอาง่ายที่สุดนะครับ ก็จะคือเป็นตัว สายของช่องคอนโซลช่องนี้นะครับ ช่องคอนโซลนะครับ เราจะใช้ทำการ connect ร่วมกับตัวจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเราแค่ทำการเชื่อมต่อนะครับ สายแลนนะครับ ให้เป็นสัก แคท ไฟว์ อี หรือ แคท ซิกซ์ นะครับ เสียบลงแบบนี้นะครับ จอก็จะติดนะครับ ตรงนี้จะมี พอร์ตที่เป็น อาร์ เอส สองสามสอง มาให้นะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เสียบให้ตรงนะครับ และแค่เสียบแลนนะครับ ตัวจอจะติดเลยนะครับ สามารถ สั่งเปิดเครื่องจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ถัดมา ในส่วนของระบบเสียงครับ ตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นชนิดที่เป็น Om Omnidirectional นะครับ คือดูดเสียง ตอนนี้เราสามารถทำการติดตั้งนะครับ ลงไปที่ช่อง Mic In นี้ได้เลยนะครับ เสียบลงไปแบบนี้ นะครับ เท่านี้นะครับไมค์ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ด้านท้ายเครื่องจะมีส่วนของการปรับ volume ให้นะ ครับผม ถัดมานะครับ ระบบเสียง ระบบเสียงช่องถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็น in นะครับ ในกรณีที่เรามีพวก mixing amp นะครับ มี mix นะครับอ่า แล้วเราต้องการนำ input เสียงเข้านะครับ เขาจะมี ตัว ตัวตัวพอร์ต Phoenix สีเขียวๆตัวนี้มานะครับ ให้เราทำการนำสัญญาณเสียงนะครับ ที่เป็น ซ้าย ground แล้วก็ขวานะครับ มาเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับผม ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะเอาต่อไปนะครับ ไปเข้า mix หรือไปเข้าอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็ต้องมีช่องล่างนะครับ ซ้าย ground แล้วก็ขวาเหมือนกันนะครับ ให้เอาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับในตัวเครื่อง สัญญาณถัดมานะครับ จะเป็นพอร์ต ยู วี ซี สีน้ำเงินช่องนี้นะครับ ยู วี ซี สีน้ำเงินช่องนี้นะครับ จะใช้ในการการทำ conference ครับ สมมติถ้าลูกค้าต้องการจะใช้ conference ครับ ก็ให้นำสายตัว ยู เอส บี สีขาวที่แถมกันให้นะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ การเชื่อมต่อถัดมานะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ เราจะนำสัญญาณจากถ้าในห้องมี แอล อี ดี Touch Screen นะครับ เราก็จะใช้สัญญาณ out จาก แอล อี ดี Touch Screen แต่ถ้าในห้องไม่มี แอล อี ดี Touch Screen เราจะใช้สัญญาณคอมพิวเตอร์นะครับ มา in เข้านะครับ เพื่อที่จะนำสัญญาณภาพของคอมพิวเตอร์ที่คุณครูจะสอนนะครับมาบันทึกนะครับ ส่วนถัดมาครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ต้องการจะ out สัญญาณนะครับไปยังแหล่งอื่นนะเช่นอาจจะ out ภาพของเครื่อง BEE สิบ เนี่ยเป็นมอนิเตอร์ไปไว้หลังห้องก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น out แบบสำเร็จรูปไปให้เลยนะครับ ส่วนถัดมาครับ ส่วน แลน นะ แลนของตัวเครื่องเนี่ยเราจะมีให้ถึง สาม ช่องนะครับ มี พี โอ อี ให้ สอง ช่องนะครับ เจ้าตัว พี โอ อี ครับ เราก็จะใช้ในการทำงานกับกล้องนะครับ เพราะกล้องที่เราให้มาครับ จะเป็นกล้องชนิดใช้ไฟเลี้ยงเป็น พี โอ อี นะ ฉะนั้นเราสามารถเสียบตรงนี้ไปที่กล้องของเราได้เลยนะครับ กล้องเรามีให้ สอง ตัวนะครับ เสียบได้เลยครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นช่องแลนครับ แลนนี่ก็จะเป็นของตัวเครื่องนะครับ ก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่เครื่องนะครับ ก็สามารถเสียบจากช่องนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นช่องแลนจริงๆ สาม ช่องนี้ลิงก์ถึงกันหมดนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะต้องการเลี้ยงไฟกล้องไปที่ พี โอ อี ก็จะแนะนำให้ใช้ สอง ช่องนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวก Adapter Power นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ จริงๆแล้วตัว BEE สิบ เชื่อมต่อไม่ยากนะครับ ถัดมานะครับ ตัวกล้องครับ อ่าตำแหน่งในการติดตั้งของกล้องเนี่ย เราจะมีกล้องทั้งหมด สอง ตัวนะครับ กล้องตัวนี้ที่อยู่หน้าห้องนี้จะเป็นกล้อง Student นะครับ กล้องนะครับจะติดตั้งอยู่ทางตรงกลางของหน้าห้องได้เลยนะครับ ตัวนี้จะแนะนำให้ติดติดตรงกลางของหน้าห้องนะ เพื่อที่จะส่องบรรยากาศกลับมาในห้องเรียนนะครับผมถัดมาครับ ทางด้านหลังห้องครับ เราจะเป็นกล้องที่เป็นกล้องของคุณครูนะครับอ่ากล้องตัว teacher นะครับ แล้วก็ในการติดตั้งเนี่ยเราจะใช้ขากล้องนะครับในลักษณะ ในลักษณะไหนก็ได้นะครับ ที่มีแถมมาให้ หรือ ถ้าลูกค้าเจอลักษณะ ต้องการที่จะติดแขวนหรือจะติดด้านผนังก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากล้องทั้งสองตัวครับก็ใช้แลนแค่เพียงเส้นเดียวนะครับ ให้เป็นสัก Cat Cat six ก็ยังดีนะครับอย่างน้อยตัว ตัวสายแลนเนี่ยก็จะ มีทองแดงเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็สามารถ เดินได้ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ ตัวภาพเนี่ย ตามหลักความเป็นจริงครับ จะแนะนำให้ติดแบบแนวตั้งนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ให้กลับหัวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการดูนะครับ ว่าตัวกล้องเนี่ย มันเป็นกล้องครูหรือกล้องเรียนนะครับ เราสามารถดูจาก สติกเกอร์นะครับ ที่หงายท้องขึ้นมานะครับ จะมีสติกเกอร์บอกอยู่นะครับ ว่าเป็น กล้อง student หรือ teacher นะครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัวกล้องเองนะครับ กล้องครูเนี่ยเราจะติดตั้งได้แบบ ระยะประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ในกรณีที่เราต้องการให้มัน cover ทั้งหมดนะครับ เราจะแนะนำให้ทำการ set up กล้องหลังห้องก่อนนะครับ แล้วก็ลองเปิดมอนิเตอร์ภาพดูนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะดูว่าภาพของกล้องหลังห้องเนี่ย cover หน้าห้องหรือยังนะครับ ถ้า cover แล้วนะครับ เราก็สามารถติดตรงจุดที่เรากำหนดได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ห้องยาวสัก ยี่สิบ เมตร เราไม่จำเป็นต้องไปไว้ท้ายห้อง ยี่สิบ เมตรนะครับ เราก็ ไว้แค่สักประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำการจับ จับภาพของคุณครูเท่านั้นนะครับผม ส่วนกล้องหน้านะครับจะเป็นกล้องจับนักเรียนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดทาง เจ้าหน้าที่ท่านใดนะครับ ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาที่ทางเลนของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ